สวัสดีค่ะ ทุกท่านเราก็จะมาใส่บาตรกันนะคะ ทุกท่าน มาใส่บาตรกับพี่เล็กนะคะ อธิษฐานเอานะคะ ทุกท่าน มาใส่บาตรกันนะคะ อธิษฐานนะคะ ใส่บาตรไปพร้อมกับพี่เล็กนะคะทุกท่าน เราก็จะใส่บาตรไปพร้อมพี่เล็กนะคะ อธิษฐานไปพร้อมพี่เล็กนะคะทุกท่าน อธิษฐานแล้วนะคะทุกท่าน อธิษฐานนะคะ ก็จะใส่บาตรไปพร้อมๆกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวย ร่ำรวยสุขภาพนะคะทุกท่าน อันนี้ใน โบสถ์พระนอนนะคะ วัดโพธิ์นะคะทุกท่านเรามาทำบุญพร้อมกันกับพี่เล็กนะคะ วันหยุดเนาะ ขอบคุณนะคะ ทำบุญไปพร้อมๆกันนะคะทุกท่าน เปิดโชค เปิดลาภ เปิด บุญวาสนานะคะทุกท่าน ขอให้มั่งมีสีสุขเนาะ ทำช่อง YouTube ก็ขอให้ปังๆกันทุกท่านเลยนะคะ ทำบุญไปกับพี่เล็กนะคะ นี่เราก็ไหว้พระนอนเสร็จแล้วเราก็มาใส่บาตรกันนะคะค่ะ บาตรก็จะยาวเนาะ เหรียญเยอะนะคะท่าน ก็จะไปลอง สุดท้ายเลยร่ำรวยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านนะคะ ที่วางถ้วย อันนี้ก็ มาไหว้พระต่อนะคะทุกท่าน นี่ อันนี้ก็จะเป็นเศียรพระนอนอยู่ตรงนี้นะคะ ทางออกพอดีเนาะ ทางออกพอดีนะคะทุกท่าน ตรงนี้ก็จะเป็นเศียรพระนอน ตรงนี้พอดีนะคะ เล็กก็พาไหว้มาแล้วนะคะ ทางลงนะคะทุกท่าน ทางลงเราก็จะเอารองเท้ามาคืนนะคะรองเท้าเอาถุงเท้ามาคืนนะคะ เนาะก็จะสะพายถุงกันคนละใบละใบ ถอดไว้ข้างนอกไม่ได้แน่ๆเนาะคนมันเยอะนะคะทุกท่าน เขาก็มีถุงให้เราสะพายนี่สะพายถุงรองเท้ากัน แล้วก็จะเอาถุงมาคืนนะคะท่าน คืนถุง ขอบคุณนะคะ เราก็จะเอาถุงมาคืนนะคะ หลังจากเราไปไหว้พระเสร็จแล้วเนาะ ทางออกข้างไหนล่ะ ทีนี้ก็หาทางออกแล้วนะคะท่าน เราจะหาทางออกกัน ออกทางไหนนะคะท่าน เดี๋ยว หาทางออกก่อนนะคะทุกท่าน คนก็จะเยอะมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็น อัธลักษณ์ไทยมรดกโลกนะคะ สมเด็จ พระสังฆราชแน่ๆแล้วเนาะ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสพระเชตุพน อันนี้นะคะ เจ้าอาวาสนะคะ เจ้าอาวาส วัดเชตุพนนะคะทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็น รอขึ้นไปไหว้พระนอนเนาะ คนก็จะเยอะมากนะคะท่าน พี่เล็กก็จะหาทางออกแล้วนะคะ พี่เล็กจะพาไหว้พระต่อนะคะทุกท่าน เราจะมาไหว้พระกันอีกรอบๆนี้นะคะ มาไหว้พระกันนะคะทุกท่าน มีปาง อ๋อมี ATM ด้วยทันสมัยมากเลย มี ATM อยู่ตรงนี้นะคะทุกท่าน มี ATM อยู่ตรงนี้ ใครไม่ได้พกเงินมาก็กดเงินได้เลยนะคะ
ไม่เอาเหรียญนะ
เราก็จะมา ดูวัตถุมงคลนะคะทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลพระนอนเนาะ พระนอน
ค่ะ อาจารย์เป็นหลวงปู่มีเหรียญโชคดีไง มีทองแดงทองเหลืองไงอันเนี้ย
นี่ก็จะเป็นพระนอนนะคะท่าน
อันเดียวกันอันนี้ทองแดงนั่นทองเหลือง
ชีวกโกมารทัต อันนี้ก็จะเป็น พระอุโบสถ วัดโพ อ๋ออันนี้ที่พี่เล็กพาไปไหว้เมื่อกี้เนาะ นี่พี่เล็กพาไปไหว้เมื่อกี้นะคะอันนี้ก็ไปมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น แผนที่เนาะเหมือนกับแบบว่า เราก็โอ้นะ พระมณฑปหรือหอไตร จตุรมุข อันนี้นะคะทุกท่าน อันนี้ก็เป็นหอไตรเนาะ พระมณฑป อันนี้ก็เป็นโอ้ ดูนี่นะคะ อันนี้เหมือนแผนที่ที่ว่าเราจะต้องมาเดิน อันนี้พระมหาเจดีย์ ศรีรัชกาลอ๋ออันนี้นะคะพระมหาเจดีย์ศรีรัชกาลที่เราไปมาเมื่อกี้เนาะ ที่เล็กไปมาเมื่อกี้เข้ามาเราต้องมาดูตรงนี้ก่อนเนาะ พระเจดีย์ศรีรัชกาลนะคะทุกท่าน พี่เล็กยังไม่เห็นวัดยักษ์วัดโพเลยอะยักษ์วัดโพไปไหนอะ เดี๋ยวพี่เล็กจะไปตามหา ยักษ์วัดโพก่อนนะคะทุกท่าน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะพี่เล็กก็จะพามาไหว้พระก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ อันนี้หลวงปู่ทวดนะคะทุกท่าน หลวงปู่ทวด ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สาธุด้วยกันนะคะทุกท่าน